มาดูสระว่ายน้ำกันนะคะ ของโรงแรม 42C นะคะ นครสวรรค์ สระว่ายน้ำก็จะไม่ลึกมากนะคะสำหรับเด็กๆมาว่ายดีมากเลย แต่ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กยังเล็กหรือว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ควรดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เป็นบริการสำหรับทางโรงแรมนะคะ ให้ลูกค้าพัก วิวก็จะสวยๆประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมองไปด้านบนรอบๆโรงแรมนะคะ นี่เลย จะอยู่ชั้น 3 นะคะ มองไปก็จะเห็นถนนดาดฟ้า อันนี้ของตัวโรงแรมนะคะ แต่ช่วงนี้ก็งดเล่นก่อนเพราะเป็นช่วงมาตรการโควิดนะคะ ก็เลยมาให้ชมบรรยากาศเฉยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นฝายน้ำล้นเพราะอยู่ชั้น 3 นะคะ สวยงามนะคะ ด้านนอกก็เป็นที่จอดรถนะคะ ขึ้นมาชั้น 3 แล้วก็จะได้สระว่ายน้ำสำหรับลูกค้าของโรงแรมนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆนะคะ ถ้าหมดโควิดมาใช้บริการกันได้นะคะ โอเคค่ะ บาย